ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาหมอไหนแล้ว เพราะว่าแก้มาแบบเยอะมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ จมูกแท่งสุดท้ายจบที่ APiclinic ค่ะ จะมีปัญหาปลายบางค่ะ ปลายบางจนผิวปลายจมูกค้ำเลยอะค่ะ ก็เลยแก้ แล้วทีนี้พอแก้มาก็ก็ยังเป็นปัญหาเดิมอยู่นะคะในสี่รอบทำจนตอนนี้คือกระดูกหูไม่ไม่มีแล้วอะค่ะ ก็เลยมาหาคุณหมอต้นเนี่ยละ ค้นดูเคสแก้จมูกพังก็เจอคุณหมอต้นเลย ก็เลยสนใจก็เลยเข้ามาหาคุณหมอค่ะ step ที่สองครบสิบสี่วันแล้วค่ะ คิดว่าคุ้มมากๆค่ะ เพราะว่าที่แรกเนี่ยคือไม่ไม่ไม่ค่อยอยากจะฟังคุณหมอเท่าไหร่เพราะว่ารีบทำเลยถึงตอนเนี้ยได้มาแบบนี้เราก็รู้สึกว่าพอใจมากค่ะ คุ้มมากๆค่ะคือไม่คิดเสียดายค่าใช้จ่ายอะไรที่นี่เลยแบบรู้สึกว่าคุ้มทุกอย่างเลยเพราะว่าคุณหมอดูแลแบบตลอดหนึ่งปีเนี่ยคือเข้ามาหาคุณหมอตลอดได้เจอคุณหมอตลอดได้คุยกับคุณหมอตลอด แล้วคุณหมอก็ดูแลเองทุกขั้นตอนตลอดรู้สึกว่าคุ้มมากๆค่ะ